ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้แล้วก็มีบอนสี มาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับผมครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่30 บาทนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ สะดวกปลายทางก็50 บาทเหมาๆนะครับ ที่เห็นอยู่ในถาดนี้ก็คือเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับผมนะครับ กระถาง6ทั้งนั้นนะครับผมนะครับ ฟูฟูครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับนะฮะ หนึ่งเดียวนะครับราคาไปต่อนะครับ300 บาทนะครับนะฮะ300 บาทมีอยู่2กระถางนะครับผมนะฮะ ที่เหลือ ลงมาอีกนิดนะครับผมนะครับอยู่ที่270 บาทนะครับผม270 บาทนะครับมี4กระถางนะครับ270นะครับ กระถาง6นะครับผม270 บาทนะครับ270 บาทนะครับผมนะครับ270 บาทนะครับผมนะครับมี รุ่นสุดท้ายนะครับผมนะครับที่จะ แบ่งโปรให้นะครับผมนะครับให้ราคาไปต่อนะครับผมนะครับ270 บาทมี4กระถางนะครับผมนะครับ หนึ่งเดียวนะครับผมนะฮะหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับผมนะฮะ ส่วนกระถางนี้ก็คือ300 บาทนะครับผม2กระถางนะครับ300 บาทกระถางละ300 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้ด่างนะครับผมนะฮะไม้ด่าง กระถางนี้นะครับ กระถาง6นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมด่างนะครับผมไม้ใบกลมด่างนะครับนะฮะ ครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ กระถางนี้ก็ไม้ใบกลมด่างนะครับคล้ายกับสีธรรมราชเลยนะครับกลมบล็อกเลยนะฮะก้านแข็งนะครับผมนะครับ พันนี้น่าเก็บจริงๆนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมนะครับมีมาแบ่ง2กระถางนะครับนะฮะ150 บาทไม้ใบกลม ต่อมาก็เป็นเจ้าชายกบนะครับผมนะครับเจ้าชายกบนะฮะ ใบกลมบล็อกเลยฮะไม้ด่างนะครับผมนะครับมีมาแบ่ง2กระถางนะครับผม กระถางละ180 บาทนะครับผม180 บาทต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมนะฮะ แบบนี้นะครับผมนะครับออกตัวทรงถ้วยๆนะครับนี่ก็ไม้ทำจำนวนได้เลยนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ กระถางหมดพอดีนะครับผมนะครับนะฮะ มีอยู่4ต้นนะครับที่ผมจับปลูกรวมกันนะครับผมนะครับ นะฮะได้แบบคุ้มๆนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่160 บาทนะครับ4สายพันธุ์นะครับผม4สายพันธุ์เลยนะครับผม งานหัวนะครับนะฮะงานหัว140 บาทเอ้ย160 บาทขอโทษทีนะครับผมดูนะฮะแต่ละต้นนะครับผมนะครับลวดลายนะครับผมนะฮะ160 บาทนะครับผมนะครับงาน กระถางหมดนะฮะ เลกาซี่นะครับผมเลกาซี่กระถางละ90 บาทนะครับผมกระถางละ90 บาทนะครับผมนะฮะ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับผมนะครับเป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมนะครับ แบ่งอยู่ที่ แบ่ง80 บาทนะครับกระถาง6นะครับผมนะครับไม้ใบกลมด่างนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น9ทับกับศิลาหุ้มทองนะครับปลูกรวมกันนะครับผมนะครับเพราะไม้งานหัวนะครับผมนะฮะแบ่งปันนะครับ กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ เอาไปผ่าได้เลยนะครับ9ทับกับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ9ทับกับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับศิลาหุ้มทองด่างนะครับผมนะครับ กับ9ทับนะครับผมนะครับหัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ120 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดด่างเหลืองนะครับผมนะครับนะฮะกระถางนี้ก็หัวใหญ่นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผมบอนใบหอกนะครับผมนะฮะ <coughs> กัดสีกัดลายนะครับผมแล้วก็มีหูนะครับผมนะครับ นี่ก็งานหัวนะครับผมนะฮะงานหัวเบลเลอร์เลยนะครับนะฮะ ทรงกำลังดีเลยนะฮะแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น <coughs> บอนใบหอกนะครับผมงานกระดูกนะครับผมแล้วก็มีหูนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นดาริกานะครับผมนี่ก็งานหัวนะครับผมดาริกานะครับดาริกานะครับไม้แลตัวเก่านะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง90 บาทนะครับหัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนี่ก็งาน <coughs> งานหัวนะครับผม เป็นไม้เมล็ดนะครับตระกูลไก่นะครับผมนะครับด่างชมพูนะครับแบ่ง90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น <coughs> สุดปรารถนานะครับผมสุดปรารถนานะครับ70 บาทนะครับผม70 บาทงานหัวนะครับสุดปรารถนานะครับผม ต่อมาก็เป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์กับ ไม้เมล็ดด่างเหลืองนะครับผมนะครับมีเม็ดสีแบบนี้นะฮะ ครับนี่ก็หัวใหญ่ๆนะครับปลูกรวมกันเลยนะครับผมนะครับกระถางผมหมดนะฮะนะแบ่งปันนะคือเอาแบบให้ราคาแบบห่อตุ้มไปนะครับนะฮะ ก็หมายความว่าผมก็แพ็คทั้งกระถางนะครับผมนะฮะ <coughs> กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ แบ่ง90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับนะฮะคุ้มๆนะครับผม ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผม บอนใบหอกนะฮะ2สายพันธุ์เลยนะครับผมนะครับ2สายพันธุ์นะครับผม นะครับ ถือว่าเป็นการแบบ เหมือนจัดเซตให้นะครับผมแต่รวมกันอยู่ใน นะฮะ <coughs> กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมนะครับใบหอก2สายพันธุ์นะครับผมนะครับงานหัวนะครับ2สายพันธุ์นะครับ90 บาทนะครับผม คือไม้ ปลูกใหม่ที่มักจะออกดอกนะครับผมนี่ก็ ไม้เมล็ดผมนะครับออกดอกแทบทุกต้นเลยตัวนี้นะนี่ก็ ผมคงไม่ นะ เสียดายครับผม คือทำไม่ทันแล้ว ครับนี่ก็งานหัวนะครับผม หัวใหญ่ๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรฮะ ครับต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับกระถางนี้นะครับ150 บาทนะครับ หลอดใหม่มานี่สวยมากเลยนะครับผม150 บาทกระถางนี้นะครับผมนะครับ <coughs> ต่อมาก็อันนี้ก็ ทรงออก กระเบนนะครับผมนะฮะไม้มีสะโพกนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับงานหัวนะครับผมแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ลวดลายแบบนี้นะครับผมนะครับด่างฮะ กระถางนี้นะครับเป็นคู่ฝักของไอ้มงคลจักรวาลนะครับผมนะครับก็ด่างเหมือนกันนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่ง90 บาทนี่งานหัวใหญ่ๆเลยนะครับผมนะครับ90 บาทนะครับผมไม่ใช่พวกงานชิ้นผ่านะครับผมนะครับไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงนะครับ ครับอันนี้มีไม้มานำเสนอนะครับผมนะครับผมก็ เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าเป็นไม้เมล็ด กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ นะฮะ ไม้เมล็ด นะครับเป็นบอนใบหอกนะฮะ ยังไม่เคย มีจำนวนอยู่2ต้นนะครับอยู่ในกระถางเดียวกันนะครับผมนะครับหัวน่าจะใหญ่เลยนะครับผมนะครับเพราะว่าด่าง เริ่มเปิดด่างขนาดนี้นะฮะผมนะครับกระถางนี้นะครับ2ต้นคู่นะครับ950 บาทนะครับผมกระถาง6นะครับ ไม่เป็นไรนะผมก็อยากทำเขาเหมือนกันนะครับอยากจะไม้หน้าแบบนี้นะครับถึงจะเป็นบอนใบหอกนะครับเราก็อยากทำนะครับผมนะครับ ดูนะฮะมัน อันนี้เป็นหลอดใหม่ของ2ต้นคู่นะครับผมนะครับนี่ก็หลอดใหม่นี่ก็หลอดใหม่เขานะครับผมนะครับ นะฮะ ไม้บางที ทางสวนปลูกนะฮะปลูกแบบ มันก็จะลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วเราก็เอาขึ้นมาใหม่เป็นงานหัวนะฮะ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถางหมดเลยฮะ อ่ะนี่งานหัวนะครับผมนะครับสาวนครชัยศรีนะครับผม สาวนครชัยศรีนะฮะด่างสวยๆอย่างนี้นะครับผมนะครับงานหัวนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับ แบ่งให้อยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับ แพ็คทั้งกระถางเลยนะครับผมนะครับใบนี้โทรมเนาะใบนี้โทรมนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเอาไป ที่บ้านลูกค้าแล้วกันนะครับผมนะครับสาวนครชัยศรีนะครับนะฮะ <coughs> ตีชดานะครับผมตีชดานะครับผมบอลใบกาบนะครับผม แบ่งอยู่ที่ <coughs> 150นะครับผม150นะครับ ไม้หัวใหญ่แล้วครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น กาค่าพริกนะฮะแม่พันธุ์นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนี่ผ่าหัวได้เลยนะครับผมนะครับหัวใหญ่ๆนะครับผม200 บาทนะครับผมนะฮะ หรือจะเอา ต้นใหญ่อย่างนี้นะออกมีหน่อ2หน่อนะครับผมนะครับกาค่าพริกนะครับผมนะครับ กาค่าพริกนะฮะต้นแม่ก็ นะครับกระถางนี้นะครับขออยู่ที่ เอาไป300 บาทนะครับผมนะครับ300 บาทนะครับ2หน่อนะครับผมนะฮะ2หน่อกับแม่หัวใหญ่ๆนะครับผม300 บาทนะครับ ครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะนี่ก็ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมนะครับ กาค่าพริกนะครับ250 บาทนะครับผม250 บาทนะครับ อันนี้ก็ อีกหนึ่งกระถางนะครับอันนี้มีหน่อเดียวนะลูกค้ามีหน่อเดียวนะครับผมกาค่าพริกนะครับผม250 บาทนะครับผม250 บาท <coughs> ได้หน่อไปก็คุ้มนะครับแล้วก็หัวด้วยนะครับผมนะครับ เพชรบูรณ์นะครับผมเพชรบูรณ์งานหัวนะครับผมนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเอาไปผ่าไล่ดูนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับหลอดใหม่มาแล้วนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับงานหัวเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับออกใบกลมๆนะครับผมนะครับ ไม่มีเม็ดเลยนะครับเนียนกิ๊บเลยนะครับกระถางนี้นะครับผม ก้านเขาแดงด้วยนะครับผมนะฮะแล้วหัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับกระถางนี้นะครับไม้ปีกว่าเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ใบกลมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่180 บาทนะครับผมนะครับ ครับ สาวนครชัยศรีแผงนะครับผมนะครับก้านแข็งเป๊กเลยนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผมเป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับนี่ก็หัวใหญ่นะครับผมไม้เมล็ด กระถางนี้นะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่ ด่างดำแดงนะครับผมนะครับด่างดำแดงนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ90 บาทงานหัวนะฮะ <coughs> ไม้เมล็ดด่างใบกลมนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดด่างใบกลมนะครับ ลายศิลาหุ้มทองนะครับผมแต่เป็นพวกใบกลมนะฮะ นะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมเอาไปลุ้นดูนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับไม่ใช่ชิ้นผ่านะฮะ ครับลูกมณีลักษมีนะครับผมลูกมณีลักษมีนะฮะกระถางนี้นะครับ ครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผม250 บาทนะครับผมนะฮะไม้กระถาง6นะครับผม ลูกมณีลักษมีนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น แสงแดดอาจจะสะท้อนนะครับชินบัญชรนะครับผม ปลูกชินบัญชรคู่กับไม้เมล็ดนะครับนะฮะ หัวใหญ่ๆนะครับผมชินบัญชรนะครับผมครับ <coughs> กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ แบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับผมชินบัญชรหน้าแผงนะครับกับไม้เมล็ดที่หัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับ150 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับหัวใหญ่ๆนะครับกระถางนี้นะครับด่างวากิวเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับหัวใหญ่มากครับกระถางนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดด่างนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับ กระถางนี้นะครับแบ่ง ด่างสวยมากเลยนะฮะ ชาวจีนชอบมากเลยครับนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ 150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็น เท้าทองอินนะครับผมเท้าทองอินนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผมหัวใหญ่นะครับเท้าทองอินกระถางนี้นะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็น อะไรนะ ไม่ใช่นะ ผมลืมชื่อนะครับกระถางนี้นะครับไม้แลตัวเก่านะครับ ครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับงานหัวครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับผมเศรษฐีสุพรรณนะครับผมงานหัวนะครับเศรษฐีสุพรรณด่างนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับเศรษฐีสุพรรณนะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกไม้ไก่นะครับผมลูกไม้ไก่นะครับ <coughs> กระถางนี้แบ่งอยู่ที่180 บาทนะครับงานหัวใหญ่ๆนะครับผม180 บาทนะครับ ปีศาจแดงก็ใหญ่มากเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาผ่านะฮะ นี่กระถาง8นะครับปีศาจแดงนะครับ แบ่ง350นะครับผมนะครับใหญ่มากแล้วครับผม ใบหอกนะครับผมใบหอกโอ้โห ดอก ใกล้จะแตกแล้วครับณเมืองนนท์นะครับผมใบเดียวนะครับ50 บาทนะครับณเมืองนนท์งานหัวนะครับณเมืองนนท์นะครับ50 บาทนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับสวัสดีครับ